ไปดูบรรยากาศนะคะเนื่องในวันรัฐวิสาหกิจไทยกันบ้างนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตัวแทนจากรัฐวิสาหกิจก็ร่วมพิธีวางพานพุ่มพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ค่ะ โดยพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการจัดงาน วันรัฐวิสาหกิจไทยประจำปี 2557 ณ ลานพระบรมรูปทรงม้าถนนราชดำเนินนอกเขตดุสิตนะคะพร้อมด้วยนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดและตัวแทนจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจรวมกว่า 200 คนเข้าร่วมในพิธีโดยถือฤกษ์ 8:09 น.ทำพิธีบวงสรวงและวางถวายพานพุ่ม พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 จากนั้นประมาณ 10 นาฬิกาก็เป็นการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ สำหรับวันรัฐวิสาหกิจไทยก็ตรงกับวันที่ 20 กันยายนของทุกปีตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2544 ประกาศให้วันนี้เป็นวันรัฐวิสาหกิจไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในฐานะพระบิดาแห่งรัฐวิสาหกิจไทยนั่นเองค่ะ